人家。Yeah, nah. tích tích nó nó thảm Seven, đẹp đứt đồng ô hai cái nhá ngon มาลองสิเดี๋ยวจังทรงเสียดไม่เล่เน,นเดียวคนละอันวะรถว่าตัวนี้เรียวตะาวลดีออกไปเอื๋ลยท่นาอันีจเลดี๋ยวนี่กองอยู่ไุ๋ยเดี๋ยวจัง ส่งไปทางแชทนะครับเดี๋ยวโอนให้หาเงินก่อนครับปอบจมที่ผายเลยรยังวะปอบแห้งจมแห้ง I don't care. คันนี้ก็เสร็จเก้าร้อยนะครับปีสองพันสิบแปดสิบเก่าอะ S4 เสียบบทอด S4 ตัวนี้ถ้าใส่อกลางกับ,บวังาเยบอเอ้่มันบอมันมันเปลยมา้ยนะใส่อกลางกับวังอา่ามใส่เก่าร่อยตัวนี้ตัวนี้สีสีมันจำละ ให,ใหญ่กว่าอาฟริกาอีกใหญ่กว่าเยอะเลย,ดยดเดี๋ยวีครับเดี๋ยวแล้วรอ rsv4 อ,อีกคัทันนะตอนนั้นจะเป็นตัว i อแต่งเต็มของเฮียนะ r อเ4ส่วนเราส่วนเราเหมืนอนอย่ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับเพราะว่ามันส่วนมากก็เขาพูดกันหมดแล้วแหละมุมน,นี้มีของแต่งก็มีจกบใ้แฮนกัด,ดแข้งากาดหม้อน้ำท่อปลักหลักชิวสายบันเทิงมินิสายสายดุด Cause all the Hello. guys want you tonight know. Yeah. They say she's Ooh. too hot. They say she's too cold. But she came from, nobody really hey, knows. Hey. They say she looks young, but say do she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the like boys you. say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a she got bad obsession. 何 <noise>